สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยนะคะ พบกับช่องยายนาวสายฮาด้วยวิธีการปลูกและดูแลต้นชวนชมด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมว่าต้นชวนชม ถ้าเขามีอาการใบร่วงใบหล่นเกิดจากสาเหตุอะไร เป็นเพราะอะไรเป็นเหตุอะไรทำไมใบถึงร่วงใบถึงหล่น เรามาดูต้นชวนชม สายพันธุ์ฮอลแลนด์ของยายมะนาวเลยค่ะ วันนี้น่าจะดูทั้งสายพันธุ์ฮอลแลนด์และ ดอกชั้นนะคะเพื่อนๆ เราไปดูกันเลยนะคะว่าชวนชมสาเหตุหลักๆของเขาที่ใบร่วงเป็นเพราะอะไร แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งเป็นจากเชื้อโรค หรือว่าเป็นจากเชื้อรา หรือว่า ในการที่เขา ปรับสมดุลของรากนะคะของรากแล้วก็ดินปลูกของเขาเนี่ยอาการของเขาจะเป็นแบบไหน เราไปดูกันเลย ว้าวนะคะ เจอต้นชวนชมของยายมะนาวที่ใบร่วงนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นชวนชมสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะทุกคน สายพันธุ์ฮอลแลนด์ ช่วงนี้ เริ่มติดดอกแล้วเห็นไหมคะ เริ่มติดดอกแล้วก็ สังเกตไหมคะว่าไม่มีใบ ใบจะน้อยนะคะเพื่อนๆ อาการของชวนชม ที่ใบร่วงนะคะ คืออาการพร้อมที่จะ แตกดอก นะคะ ที่จะติดดอกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อาการของชวนชม ทุกๆชนิดพันธุ์ หรือว่าบางสายพันธุ์ยายมะนาวก็ยังไม่รู้นะคะ แต่สายพันธุ์ที่ยายมะนาวปลูกไว้นี้นะคะ เป็นทุกปี เป็นทุกครั้ง เป็นทุกรอบ ถ้าชวนชม จะออกดอกนะคะ จะติด ช่อดอกออกมา ชวนชมก็จะเริ่ม ผลิใบนะคะ เพื่อนๆ ผลิใบ แล้วก็ แทง ช่อดอกออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ชวนชมต้นนี้ เป็น ทรัพย์มงคลนะคะ แดงทรัพย์มงคลนะคะ สวยงามมากๆค่ะ กำลัง จะแตกช่อ แตก ดอกออกมานะคะเพื่อนๆ ถ้าชวนชมของเราใบร่วงแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน ก็คือชวนชมพร้อมที่จะ แทงช่อดอก ออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ ชวนชม ถ้าเราอยากให้ ติดดอกดกๆดอกเยอะๆ เพื่อนๆในช่วงระยะที่เขา กำลังจะเริ่ม ผลิใบ ให้เพื่อนๆ เพิ่ม ฮอร์โมนให้เขาด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่า EM เติมได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ปุ๋ย สูตรดอก ให้น้องชวนชมเราด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะเพื่อนๆ ใส่กะพอประมาณนะคะเพื่อนๆ แล้วชวนชมก็ จะ ติดดอกออกมาแบบนี้ค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ กำลังเริ่มออก ทุกกิ่งแล้วค่ะ ทุกกิ่งทุกช่อแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ดอกกำลังดกตรึมเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นทรัพย์มงคลนะคะ สีแดงนะคะ สวยงามและ ใบ ก็จะ ร่วงแล้วก็ พร้อม ที่จะ แทงดอกช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะการปลูกต้นชวนชม อีกประเด็นหนึ่งหลักๆนะคะเพื่อนๆชวนชมของเรา ต้องการแสงแดด 100% นะคะ เพื่อนๆ ถ้าบ้านไหนปลูกชวนชม ดอกไม่ค่อยมี ดอกไม่ค่อยออก ไม่มีดอกเลย มีแต่ใบ ให้เพื่อนๆลองขยับ ต้นชวนชมของเรา มาไว้กลางแจ้ง เหมือนของยายมะนาวอย่างนี้ค่ะ ไหมคะ เขาก็จะ เริ่มผลิใบ แล้วเขาก็ จะ แตกดอกออกมา ให้เราได้เชยชมนะคะเพื่อนๆชวนชมชอบแดดนะคะทุกคน แดดต้อง 100% นะคะทุกคน ถ้า บ้านไหนปลูกชวนชมแล้ว ไม่มีดอกไม่ออกดอกให้เห็น ให้เพื่อนๆลองเปลี่ยนแนว เปลี่ยนวิธีวาง ให้ชวนชม เราลองดูนะคะว่า ชวนชมของเรามีแสงแดดไหม ลองสังเกตดูนะคะว่า ต้นชวนชม ของเพื่อนๆนะคะ ที่ปลูก ชวนชมได้รับแสงแดด 100% ไหมนะคะ ถ้าชวนชม โดนแสงแดด ได้แสงแดด 100% ชวนชม จะออกดอกดกมากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ช่วงนี้ของยายมะนาวกำลัง แทงช่อดอกออกมาเลยค่ะชวนชมมีอีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่เขาชอบแสงแดดเพราะว่า ชื่อของชวนชมหลักๆก็คือนะคะ มี หลายๆท่านนะคะ อย่างเช่นยายมะนาวนี่ก็เรียกว่า ชวนชมกุหลาบนะคะ กุหลาบทะเลทรายนะคะ ต้นชวนชมมีอีกชื่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็คือ กุหลาบนะคะ กุหลาบทะเลทรายนะคะ เพราะว่าชวนชมมาจาก ต้นตระกูลของชวนชมเนี่ยมาจาก ต่างประเทศนะคะ ทางแอฟริกานะคะเพื่อนๆเขาเลยให้ฉายาของชวนชมว่า กุหลาบทะเลทรายนะคะ นี่อีกชื่อหนึ่งที่ หลายๆท่านที่ยังไม่คุ้นหูนะคะ ที่ยังไม่รู้นะคะ ลองศึกษาดูนะคะ ลองศึกษาและก็ค้นหาลองดูนะคะว่าต้นชวนชมแหล่งที่เข้ามาจริงๆก็คือมาจากทางแอฟริกานะคะ เพื่อนๆทะเลทรายนะคะ ทุกคนเนาะแล้วเขาก็มีชื่อให้เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ เป็น กุหลาบทะเลทรายนะคะ เห็นไหมคะ จะแทงจะมีแต่ดอกเลยนะคะ รอดูสักอีก2 อาทิตย์นะคะ ต้นนี้น่าจะติดดอกทุกๆนี่ค่ะ ทุกๆยอดเลยค่ะ จะติดดอกทุกๆยอดนะคะ ช่วงนี้เขากำลังจะตูมนะคะกำลังจะเริ่มออกมาเป็นดอกตูมนะคะ ช่อเล็กช่อน้อยออกมาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะยายมะนาวเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ให้ชวนชมนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ให้ได้รับแสงแดด 100%นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะติดดอก แทงดอกช่อดอกออกมาให้เราได้เห็นได้เชยชมแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่แหละค่ะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ยายมะนาวเอามาฝากเพื่อนๆวันนี้ก็สามารถเอาไป ปฏิบัติใช้กับต้นไม้ของตัวเองลองดูได้นะคะ ไม่เสียหายนะคะ ลองผิดลองถูกค่ะยายมะนาวลองผิดลองถูกนะคะ ลองดูนะคะว่าจะได้ชวนชมที่ติดดอกออกดอกมาเหมือนของยายมะนาวไหมเพราะว่ายายมะนาว วางหนึ่งวางชวนชม ในที่โล่งแจ้งไม่มีร่มเงา ชวนชมชอบ แดด 100%แล้วก็ ชวนชม ชอบ ดินโปร่งๆนะคะ เพื่อนๆถ้าดินโปร่งๆดินที่ระบายน้ำได้ดีก้นกระถางที่ระบายน้ำได้ดีชวนชมก็จะ ไม่รากเน่าแล้วก็ จะแตกช่อดอกออกมาให้เราได้เห็นในทุกๆช่วงเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยายมะนาวขอ ฝากเพื่อนๆกดติดตามฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ยายมะนาวเผื่อเพื่อนๆ จะได้ เกร็ดความรู้ดีๆในทุกๆคลิปของยายมะนาวที่ทำเกร็ดความรู้ออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ไปปฏิบัติ กับต้นไม้ของตัวเองนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ขอบคุณมากมายค่ะ ไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสาระดีๆเกร็ดความรู้ดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆเสมอค่ะขอบคุณค่ะ